ครับวันนี้จะไปรับ น้องไนท์นะครับ น้องไนท์อยู่โรงแรมนะครับพอดี เอ่อลุงบอกก็จะได้ไปรับน้องไนท์แล้วก็ที่ล่วงไปบ้านอาไปทำบุญเลยนะครับ <coughs> ตอนนี้ชดาไปกับไปเอา เห็นโทรศัพท์นะครับ เอ้ยบ่แม่นก็ใจหายนะครับก็ใจหายอยู่เพราะว่าน้องกับ อ่าลูกชายสิรินนะครับกับ อยู่กับหนุ่มบอยก็ประมาณสี่ห้ามื้อนะฮะสี่ห้ามื้อ ก็ใจหายอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> เอ่อเพิ่นมาเล่นนำสามสี่มื้อนะครับ พาไปเที่ยวทุกหม่องนะครับเที่ยวนั่นเที่ยวนี่นะฮะ แต่ตอนนี้ก็สิได้ไปรับอยู่สนามบินนะครับนี่ก็สดามันก็ ลืมของครับนิดหน่อยๆนะครับ
โอ้
ลืมของ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะคะ
ก็ ใจหายอยู่นิดนึง
สิไปรับน้องไปส่งสนามบินล่ะค่ะมื้อนี้
ลูกชายสิริน
ลูกชายสิรินค่ะ คิดฮอดเนาะ มาหลายมื้อก็คิดฮอดน้องคือกันเด้พี่น้อง
พาไปเที่ยวพากินพาเล่นนี่ละ
อืม
นายเขากินเบียร์ได้แห้งคักแห้งแล้วกินบ่ค่อยกินเบียร์กินเหล้าปานใดเลยบ่ปานใด กินเหล้าเป็นหยังเป็นแห้งสิคักตีแห้งสิพาไป บ่กรุ๊บแล้ว
แต่ว่าน้องบ่กินกินได้แต่โค้กอย่างเดียวว่าไปฮอดบ้านเป็นเบาหวานบ่จักกินหลายหลาย
เออเช็คร่างกายนะเด้
กินแบบกินโค้กกินน้ำอ้อย กินอ่าชาเย็นอ่าน้องสิมักกินแบบนี้
ก็นัดสี่โมงแล้วสี่โมงแปดนาทีเก้านาทีแล้วนี่
ถือกระเป๋าท่าเดะ เวลามันต้องเป๊ะเนาะพี่น้อง ลงหน้าลงหลังนี่ก็เลยช้าแหน่จักหน่อย แต่ว่าแป๊บเดียวบ่ถึงสิบนาทีดอก ท่าละยืนท่า ไปกินข้าวอยู่ไสล่ะ อืมไหนน้องไหน
สนามบิน
อ๋อ
การเดินทางเขาบ่กินข้าวดอกเฮ้ยเขาเจ็บท้องอยู่ไส เขากินเล็กน้อย เดินทางกินนั่นกิน
กินขนมปังมั้ง
กินนั่นกินนี่ก็ไปกัน ผมคนหนึ่งนะครับเวลาเดินทางบ่ค่อยกินนะจะกิน ถ้าหากไปกินหลายก็ ลำบากเข้าห้องน้ำนะครับต้องรถต้องลากต้องเครื่องต้องหยังจังซี้นะ
บ่ฮ้อนปานใด
ฝันอีกเลยฝันว่ารถถอยชนเขาอีกแล้ว
นี่แหละจั่งสิอยากไปถวายสังฆทาน เพราะว่าไปไหว้
ฝันว่ารถฝันฝันว่ารถจอดไว้อะ รถจอด
แต่ว่าบ่มีไผขับ แต่ว่าเราก็ฝันดี
ฝันว่ารถจอดฝันว่ารถจอดไว้เฮ้ยแต่ว่ารถไหลใส่เขาอะนะ
โอ้ อือ
แต่ว่า รถจอดไว้อะลืมนะลืมลืมใส่เกียร์เบรกมือไหลไหลเขาก็เลยให้เล็กน้อยไปไปถอย แม่ถอยละหาหาหารถออกมาเจอเอ้าแล้วกูอยู่ไสวะคือบ่เห็น
ซื้อซื้อให้มันเป็นนะถอยคือคือคือมันลดลงนะ สมมุติว่าหนึ่งหนึ่งเนาะมันอาจสิหนึ่งศูนย์หรือจั่งใดประมาณนี้ มันจะมันสิเป็นแบบนี้ประจำนะ เพิ่นซื้อบอกแนวนั้นเพราะว่าหวยหลายงวดแล้วมันออกนะเก้าแปด เก้าแปดแปดหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งแปดหลาย
แล้วการมาเอ้ย ส่งมาไหนนี่นี่วะ ไหลใส่เขา
ออกอยู่กับรถ
ว่าไหล ว่า ไหลไหลใส่เขาเนี่ยคือเขาบอกเขามาบอกเลยว่าพี่รถพี่ไหลใส่เขานะ จอดไว้สิไหลใส่เขาอ่ะ เนี่ยก็เสียรถไฟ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 อยู่ความฝันนะมันซะ ไม่ไหนทาคักหรอบ่เดี๋ยวสี่โมงสิบเอ็ดละ <laughs> บ่ยังหลังก็เที่ยงเที่ยง
ก็บอกแล้วโทรบอกแล้วว่ากำลังไป ครับครับผมจะลงไปรอ ตอนโทรก็กระเป๋าอยู่ข้างหลังแล้วนะสะพายรอแล้ว เตรียมพร้อมเลยบอกว่าสิบโมงเนาะ เตรียมพร้อม แล้วหูห่วงเราไอ้โล่งอันนี้เรา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วใกล้จะถึงแล้วค่ะ
ยังไงติ๊กยังไง
ฮะ
โรงแรม
นี่ก็โรงแรมด้วยพี่น้องใกล้ๆบ้าน
โรงแรมใน ติ๊กติ๊ก
โรงแรมที่น้องไนท์อยู่
นี่จากการทำนี้ก็มาสิบห้าที่
ก็จะอ้อม สนามบินก็สิบห้านาที จะกินอีหยังก็เจ็บท้องกินตำมะม่วงนั่นล่ะเมื่อวาน ตำมะม่วงใส่มะกล้วยเว้ย ใส่มะนาวพร้อม สั่น
จะได้ทำไมกลับบ้านบ้านนี่
คิดฮอดเธอล่ะ
ที่นอนก็อยู่ดอกใจหายอยู่หน่อยนึงใจหายอยู่
จะหายแวบ เว้าคือน้องไนท์นะสามเดือนเพิ่นสิเซาคิดฮอดเพิ่นว่า
ได้ว่าสามเดือนมาสั่ง
คิดฮอดเมืองไทยเพิ่น
สาม สามคิดว่าเมืองไทยคิดว่าทุกคนนั่นล่ะแต่ว่าประมาณสามเดือนจังสิหายบ่หายว่ามันสิอยู่ในความคิดตลอด น้องไม้ครับเป็นเด็กดีนะครับเป็นเด็กนิสัยน่ารักนะฮะ นิสัยดีมากเลยกินง่ายอยู่ง่ายนะครับ นายกินกินง่ายอยู่ง่ายนะนายครับ ใครได้เป็นแฟนโอ้จะมันดีครับเด้อพี่น้อง นายกำลังเป็นโสดนะครับเป็นหนุ่มโสดนะครับตอนนี้ หนุ่มโสดยังไม่มีใครครอบครองหัวใจ ว่าง
ยืนรอแล้วมั้งน่ะ
ไปข้าง
อยู่นู่นละ
ลงไป
เอาละได้น้ำขวดมาหนึ่งขวดแล้ว ยังถือน้ำขวดอีกนะนาย โทรมาเห็นน้องไหนเตรียมกระเป๋าแล้วโธ่ รอนานไหมเนี่ย ท่านานบ่ ตื่นตั้งแต่จักโมง
ตื่นเช้าครับเช้าแล้วก็โทรหาครอบครัว
เปิดยังเปิดยังเปิดยัง
ยังครับยัง นี่ครับใช่ ให้กับข้าว
อ๋อ
ตอนนี้ตอน แล้วก็ให้กับข้าวแซนด์วิช
ให้แซนด์วิช
อืมครับตอนใกล้ๆจะถึงก็ให้แซนด์วิช
อ๋อ คิดถึงน้องไนท์ว่าใจหายเลย
นี่ก็ประมาณไปถึงก็ประมาณสักสิบห้านาทีก็ถึงก็พอดี ไปเร็วก็รอนาน เพราะเราอยู่ห่างสนามบินไม่ไกล
ก็จะได้เห็นกันอีกนู่นปีหน้าจะได้เห็นกันจะได้มาหรือเปล่าไม่รู้
อะไรบ้างไม่ไม่ไม่มันบังกล้องใคร เราอย่างที่เราไปสนามบิน
กำลังไปสนามบินพี่น้อง
ไม่ นี่นะ สิบเอ็ดกิโล สิบเอ็ดกิโลสนามบิน
สิบเอ็ดกิโลวะเนี่ย
อ่า
อ๋อมันก็ไกล
ว่าได้ไกลจากสนามบินเท่าไหร่หรอก
บ่ไกลดอกแป๊บเดียวก็ฮอด รถบ่ค่อยหลายเนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์รถมันบ่ค่อยมีดอก รถว่างๆส่งน้องไนท์แล้วก็สิ
เป็นพระ
ไปถวายสังฆทานก่อน บ้านพู้นล่ะบ้านย่าทางพู้นหนองจอกพู้นพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนก็นอนแต่หัวค่ำอยู่ ไปให้พระรดน้ำมนต์ก่อนจักบาดหนึ่ง เมื่อคืนพี่บอยก็ฝันคือกัน ฝันว่ารถถอยชนเขา
ถอยเองมัน
อ๋อ
ไหลส่วนเขา
รถมันรถมันถอยเองมันนะพี่น้อง มันฝันก็เลยว่า ไปวัดก่อน
ส่งในก่อนนั่นล่ะ
ส่งไนท์ก่อน
แล้วก็จะกลับอังกฤษแล้วลูกชายสิริน น้ำไม่หนัก พ่อพ่อไก่สนามบินเลย ไป ไป
ภูมิแล
ถึงบ้านก็ อย่าลืมทักมาพี่หน่อยนะ
ครับครับ
เพราะว่าพี่บอยถึงไม่ใช่เหมือนภาคใต้ไม่ทักมาพี่เลย ไปถึงปุ๊บก็พี่บอยถึงพี่นาพี่สาวดาพี่บอยถึงแล้วนะ
ถึงอังกฤษแล้วนะ
เออพี่ก็จะ
โล่งอกเลยถึงบ้านแล้ว
อวยพรให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ ถึงบ้านนะนายนะ โอกาสหน้าหรือว่า ค่อยมาเจอกันใหม่คนเรามันมีโอกาสเจอกันได้ตลอดนั่นแหละ ก็มันก็อยู่ไกลเนาะมันไม่ใช่บ้านเราเนาะไปกันง่ายๆใช่ไหม ขึ้นเครื่องมาก็ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ ขึ้นเครื่องมาขึ้นเครื่องไปก็ไม่ใช่น้อยๆตังค์ ตังค์ ไหนมาเที่ยวเมืองไทยรอบนี้ค่าใช้จ่ายไหนไปเท่าไหร่ละ
เยอะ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 มากเลย
ถึงแสนไหมถึงแสนบาทไหม
เลย
เกือบเกิน
อยู่นครศรีธรรมราชใช่ไหม
ครับ
และไหนทำไมขึ้นมาดอนเมืองนี่พี่แล้วก็
มัน
รอรอใช่ไหม
ไปตรงไม่ได้มันไปตรงไม่ได้
อ๋อแต่รอดอนเมืองใช่ไหม
ครับจะรอดอนเมืองแล้วก็จากดอนเมืองก็สองชั่วโมง
รอนานไหม อ๋อบินต่อเลย
ครับ
อ๋อพี่นึกว่าไปนอนโรงแรมอีกไม่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเนาะแล้วจองไปตองจองยาวเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ว่า ครับ
อ๋อ
อ๋อต้องมาขึ้นที่ดอนเมือง เออใจหายน้องน้อยไปใจหาย
ไปถึงสนามบินแล้วถ่ายรูปด้วยหน้าในถ่ายรูปกับพี่ก่อน ไป ส่งไหนสนามบิน ครับมาไหนแล้วนี่ มืดไหม ยังไงไหนตื่นเต้นนะ
ครับ
อ่านี่ฮะกลับบ้านแล้วนะไง กลับอังกฤษแล้ว เนี่ยกำลังถึงสนามบิน ไป ส่งไปถึงกลัวเลยกลัวเลย
อ่าสนามบินล่ะ
คนเรา สนามบินแล้ว
ท่าอากาศ เออ
เราถ้าถ้าหากไม่มีวาสนาต่อกันก็ไม่ได้เจอกันนั่นไงใช่ไหม เนี่ยเห็นไหม ว่าเรามีวาสนาต่อกัน ทั้งที่
ไม่เคย
ไอ้ไม่เป็นคนอื่นซะด้วยอ่ะ เรามารู้จักกันเป็นพี่เป็นน้องกันนะไหนนะ
ครับ
นับถือกันนะ
ครั้งแรกนี่ที่ขึ้นมาสุวรรณภูมิ
ไม่ใช่ว่าจะมาคบกัน
<laughs> พี่ไม่เคยมาเนี่ยน้องไนท์
ขอบคุณครับ
โน่นโน่น มาคบกันด้วยใจ เขาขอบขอบคุณแม่ด้วยนะไหนนะบอกแม่ด้วยบอกแม่สนิทด้วยขอบคุณมาก
เครื่องบินพี่น้องเครื่องบิน
นี่ข้างหน้าเลย เออนี่ไงสุวรรณภูมิ Airport International นะครับ
ก็บ่เคยมาเด้พี่น้องครั้งแรกเด้นี่มาส่งน้อง
อยากอยากไปเที่ยวนะพี่ก็อยากไปอยากไปอะไรแต่ว่าพี่ไปไม่เอาอ่ะ
กลัว
กลัวขึ้นเครื่อง
เนาะไม่ได้ปิดอะไรใกล้ๆไปนะ
อยากไปอยู่อยากไปอยู่แต่ว่ายัง ยังไม่มีตังค์
ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน
เอาให้ เอาให้พี่มีตังค์ก่อนพี่ก็จะไป พี่มีตังค์ ยังผ่อนรถผ่อนลาอยู่ไหนเอ้ยลำบาก
อันนี้รถอ่าอะไร
ไหนช่องไหนนะ
เออ ช่องสี่ก็ได้อ่ะสี่
ช่องสี่เนาะ
ทำไมรถเมล์มันต้องวิ่งตรงเนี้ย ไปละ กระเป๋าใหญ่ไปแล้ว เอารถอ๋อเขาต้องใส่รถใช่ไหม
ให้เก็บช็อปไปเลยไปตรงตอนไหนวะเนี่ย หายไปแล้วอาจารย์ ลึกซุ่มมาเลย หายไปแล้ว ไปแล้ว
พี่บอยส่องหาน้อง อ่านั่นไง
แดงแดง
ที่จริงเราเข้าไปได้นะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ครับผมก็ใจหายเหมือนกันนะครับในเขา ไปนะครับ สดาถึงน้ำตา น้ำตาลงเม็ดเลยเหมือนกัน คิดถึง ไนท์อะเนาะแบบว่าเห็นไนท์มาอยู่ด้วยกันหลายวัน สามสี่วันนะ ก็ คิดถึงน้องเขาเหมือนกัน ไนท์เขาคนน่ารักนะครับเป็นเด็กที่น่ารักมากนะครับนิสัยดีมากเลยนะฮะ ใครได้สัมผัสได้รู้จักไนท์นี่นะโอ้โห สุดยอดครับไนท์เป็นคนที่สุดยอดจริง คนที่ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ นิสัยดีพูดจาดีด้วยนะครับเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากนะครับไนท์ สุดยอดสุดยอด ลูกชายสิรินนะครับ ตอนนี้ไนท์กลับเขาบอกว่านู่นปีหน้าเขาจะมาใหม่นะครับ ปีหน้าเขาจะมาใหม่ ผมก็ได้พาเขาไปเที่ยวทุกที่นะฮะลูกชายสิรินก็พาเขาไปเที่ยว ที่เขาอยากจะไปผมพาไปหมดทุกที่ โดยที่ไม่ได้คิดอะไรกับไนท์สักสักอย่าง นะครับ ไม่ได้คิดว่าโอ้ค่านั้นค่านี้ค่าโน้นนี่มีมีแต่น้ำใจของนักของไนท์เขาเองนะครับลุงบอยไม่ได้เรียกอะไรสักอย่างลุงบอยเต็มใจที่จะพาเขาไปเที่ยวนะครับ แต่ สิรินเขาก็ โอเคนะเขาก็แนะนำมาหาหนุ่มบอยที่บ้านหนุ่มบอยก็พาเขาไปเที่ยว นู่นนี่นั่น น้องไนท์อยากจะไปไหนผมพาไปหมดนะครับโดยที่ผม ไปด้วยใจจริงไม่ได้คิดอะไรสักอย่าง นะครับแต่ไนท์เขาคงไม่ใช่คนอย่างนั้นนะเขาก็มีน้ำใจให้หนุ่มบอยเล็กๆน้อยๆนะครับหนุ่มบอยก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณน้องไนท์มากเลยขอบคุณสิรินเหมือนกันนะครับ ขอบคุณจริงๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตอนนี้ยังยังยังนะฮะเดี๋ยวผมจะไปหลังจากส่งไนท์เสร็จผมตอนนี้ผมก็จะไปที่อะไรนะดา
ขอบคุณค่ะ ถวายสังฆทาน
อ่าเป็นไงดามีความรู้สึกยังไงบ้างพูดให้ เอฟ ซี ฟังดิว่าเป็นยังไงอะไรยังไงไหนไป
เอ่อ คิดฮอดอะเนาะพี่น้อง
คนไม่ใช่มาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันแค่ สามสี่วันก็ถือว่านานแล้วนะใช่ไหมล่ะดา
อืม
ก็ถือว่านานนะครับพี่น้องเออถ้าเราอยู่ด้วยกันแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ไปอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ อันนี้ กินข้าวด้วยกันอะไรไปด้วยกันตลอด
เออ
สามสี่วันมาเนี่ย
ไปไสก็ไปนำกันไง
อ่า บอยไม่ได้ทิ้งน้องนะครับอยู่คนเดียวผมไม่ผมไม่ทิ้งนะครับ ผมก็ต้องไปรับน้องตลอด เพื่อ กลัวน้องเขาแบบ
เหงา ย้านเพิ่นเหงา
เออกลัวน้องเหงานะครับหนุ่มบอยก็ไม่ได้ทำงานทำการอะไรก็เสียเวลางานมาต้อนรับน้องเขาอย่างเดียวนะครับ
สองสามอะ
โดยที่หนุ่มบอยไม่ได้คิดอะไรเลยนะฮะไม่ได้คิดอะไร อ้าวไอ้ดาพูดหรือผมพูดเนี่ย เออดาพูดไปมันก็เหมือนได้กลัวไม่ดีเลย วันนี้ ก็ ก็รู้สึกหน่อย
ความรู้สึกว่า ก็ใจหายนิดหนึ่ง บ่นิดละหลายเติบอยู่
อืม
มันแบบ
ก็คิดฮอดเธอเนาะไม่ใช่ไร โธ่ก็บอกไปสิละ
อ๋อ บ่จักสิเว้าหยังดอก มันแบบว่า มันตื้นตัน มัน
ไม่คนมันเคยอยู่ด้วยกันเคยคนมันเคยแบบ
อืม
กินด้วยกันหลายมื้อนะมันก็เลยเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อืม กินนำกัน ไปเที่ยวนำกัน
อ่าธิดาน้ำตาคลอเลยไหนเอ้ยคิดถึงน้องไหน
กิน
<laughs> เออ น้ำตาตกเหมือนกันเห็นแล้วมัน เคยนั่งด้วยกันเนาะเคยนั่งคุยกันมาหลายวันเออถ้าไหนมาแค่ไม่กี่ชั่วโมงกลับไปอีกอย่างอันนี้คุยกันตั้งนาน วันสองวันไหนเอ่ย
ยี่
ธิดาก็
สิบสาม
เออ
ยี่สิบห้า สาม
เออ ธิดาก็ น้ำตาซึมเหมือนกัน